อ่ากลับไปอีกครั้งครับกับ Civic FB ครับผม พันแปด เกียร์ออโต้ครับ มาตอนนี้นะครับเราใส่ Omega เก้าศูนย์เก้า ไปแล้วนะครับ จากรอบแรกนะครับเราใส่ น้ำมันเครื่องสุดยอด OMEGA ZETA LUBE วันนี้คันนี้จะมีแต่โอเมก้าครับขาดอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ใส่ก็คือ น้ำยาล้างหัวฉีดโอเมก้าเก้าเก้าสองครับ ไปเลยครับให้ลูกค้าใช้ step นี้ไปก่อนครับ เดี๋ยววันหน้าวันหลังครับ ถ้าติดใจเดี๋ยวจะให้ใช้กันอีกทีนะฮะ พร้อมกับท่อไอเสียครับ ไปเลยครับสายว่างครับ ผมอยากเปิดไฟ
อุ๊ยมาโคตรไวอ่ะ
เป็นไงครับ
<laughs> เออมาโคตรไวอ่ะร้อยแล้วอ่ะ
<laughs> อึ้งไหมครับ
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอเคโอเคเจ๋งเลย
หนึ่งหลอดเท่านั้นนะครับเปิดเปิดเปิดไฟขับได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเคครับผมขออนุญาตเปิดไฟหน่อยนะฮะ อืมไงล่ะครับ นี่ขนาดยังไม่ทำท่อนะครับ
โหมันไหลลื่นมากอ่ะ
ครับ คือ
ลืมเมื่อกี้ไปเลย
คือตอนนี้มันเป็นการฟิวชั่นครับคือน้ำมันเครื่องเราเจ๋ง ถูกไหมครับแล้วมีไอเนี้ยเข้าไปช่วยปั๊บเนี่ยศักยภาพเครื่องครับที่มันหลับไหลมานานนะ เหมือนเหมือนได้ขับรถใหม่ไหมครับ
มันเหมือนเป็นรถอีกคันหนึ่ง
ใช่ไหมครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้คิดเองป่ะหรือว่าพูดเอาใจผมป่ะเนี่ย
<laughs> อ๋อนี่นี่พูดจริง
ไม่ได้เอาใจใช่ไหมครับ
ๆเอาไม่เอาใจว่ากันตรงๆ
โอ้โห เหยียบมันผมว่าโชค
เสียเงินก็อยากจะได้ดีอะครับ
ครับ
เสียเงินแล้วก็อยากได้ดีๆมันก็ดีสมใจ
อีกหน่อยนะครับโชคนะครับกับเบรก นะฮะต้องโดนแน่นอนครับเดี๋ยวจะช่วยกันหาครับ เราจะช่วยกันปั้นคันนี้ครับ
<laughs>
คือผม ผมชอบทำรถบ้านนะ
อืม
อ่าอย่ารถแข่งแรงๆวิ่งทีต้องโหใครแซงไม่ได้ ต้องแรงที่สุดในย่านนั้นอะไรเงี้ยผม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 ไม่ทำ แต่ผมชอบเงี้ยรถบ้านๆเดิมๆค่อยๆทำให้มันดีขึ้น
อืม
ผมถึงยอม แบบขอลูกค้าไงฮะว่าเออเนี่ยลูกค้ายอมยอมเสียเวลาหน่อยนะฮะ รอบแรก ใส่น้ำมันวิ่งเทสหนึ่งรอบ นะครับ รอบสองผมใส่โอเมก้าเข้าไป แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ใช่ไหมครับ กว่า กว่ามันจะไหลหมดเนาะ
ใช่ <laughs> ค่อนข้างอืด
นะฮะเอ้ย ผม ผม ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ดึงเกมนะ
ครับผม
<laughs> อ่า ผมไม่ได้ดึงเกมนะครับ เพราะว่าราคา ผมก็คิดขนาดเนี้ยนะครับ ไม่ว่าทำห้านาที สิบนาที เป็นชั่วโมง ผมก็คิดราคานี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราอยากทำให้มันแบบเข้าสูตรหรือว่าถูกกับสูตรดีมากกว่านะครับผม ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะฮะว่าเกียร์ออโต้นะครับ นี่ออโต้จริงนะครับ ผมไม่ได้สลับคันนะครับ นะครับ นะครับ เกจวัดก็ยังไม่มีเหมือนเดิมครับ Civic FB นะครับ Civic FB เกียร์ออโตเมติกนะครับ เดิมสนิทไม่มีกล่องซิ่งใดๆช่วยนะครับ นะครับผม วิ่งรอบแรกที่ว่าจี๊ดแล้วนะครับ
นี่มันออกตัวแบบ มันออกตัวแบบ ไปเลยอ่ะ <laughs> ใช่
ตามเท้าใช่ไหมครับ อืม ครับ ไปเลยครับ
ทันอยู่แล้วดูทรงแล้ว
อ้าว
เฮ้ย วิลากได้เกือบเจ็ดพันรอบอ่ะ
ตกใจไหมครับ ตกใจไหมครับ
<laughs> เมื่อกี้มันหกพัน
<laughs> ใช่ เชื่อหรือยังครับ เชื่อหรือยังครับว่ามันเจ๋งครับ เดี๋ยวเจอน้ำมันเกียร์ผมไปเองนะครับ <laughs> ยิ่งยิ่งกว่านี้
โคตรโหดอ่ะ อย่างแรงอ่ะ
ยิ่งกว่านี้ครับผม สายวางครับ เหยียบได้อยู่ครับ โอ้โห มอเตอร์ไซค์ครับแม่ง โอ้มาสกลางถนนเลย เสียจังหวะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนขากลับนะครับผมจะให้ลองนะครับ ลองขับอีกนะฮะ แล้วก็ผมจะ inbox ไปถามนะครับ
ได้ครับได้
นะครับ ใน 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 Facebook นี่บรรยายเต็มที่ครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเรารู้กันสองคนนะครับ
<laughs>
แต่คนอื่นเขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย
มโนหรือเปล่า
อ่า มาฟัง มาฟังผมพูดคนเดียวไง มันก็เหมือนแบบ เฮ้ย ร้านไหนก็ มันก็ต้องบอกว่าของตัวเองดีสิว่า เฮ้ย ถูกไหมครับ แต่เมื่อกี้เห็น เจ็ดพัน เป็นไงบ้างฮะ งงไหมฮะ
<laughs> มาเกือบเจ็ดพันแล้ววิ่งปกติเปลี่ยนที่เกียร์มันจะสับอยู่หกพันนะครับ
<laughs> เพิ่มมาหนึ่งพัน
เพิ่มมาอีกหนึ่งพัน
โอ้
เมื่อกี้ลองแล้วเมื่อกี้ลองแล้วตอนแรกดูอยู่ว่ารอบจะเปลี่ยนเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
มารอบสองหุ้ยเฮ้ยเกือบเจ็ดพัน
ครับ
แสดงมันลากรอบได้เยอะขึ้นมาก
ครับ เยอะขึ้นมากครับ แล้วก็ตอนนี้ เอ่อ ผมว่า ZETA LUBE ก็เริ่มทำปฏิกิริยาแล้วนะครับ ตอนเมื่อกี้มันใหม่เกินฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมันกว่านี้ครับ ใจเย็นๆครับ เรื่อยๆครับ
น้ำมันเกียร์เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนครับผมน้ำมันเกียร์ครับ กรองอากาศอีกครับ
มาให้ครบมาให้ครบ
โอ้เยอะครับเยอะเยอะอีกเยอะ ท่อผมอีก ปั๊มตังค์ให้ทันครับ
ปีใหม่เอาให้มันทีเดียว
ครับครับแต่แต่แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ร้านเรา เอ่อเราเราถึงเห็นเราเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ไม่ฟันใครนะครับ ตอนนี้ร้านยังไม่ดังครับ อีกหน่อยเดี๋ยวดังแล้วค่อยฟันครับ
โอ้ แล้วผมก็จะค่อยๆหายไป
โอ้ไม่หายแล้วครับ ท่อผมมันเหมือนยาเสพติดครับ หรือว่าของแต่ละอย่างมันมันมันเหมือนกันโอ้โหมันเหมือนแบบเสพอะมันต้องติดอะนะครับผม โอเคว่างครับ โอ้โหโล่งครับ อีกดอกก่อนจาครับ เดี๋ยวเขาดูเลยนะ
เจ็ดพันเกือบเจ็ดพัน
ครับผมโอเค เกือบเลยร้านครับผม อืมไปหน่อยครับไปอีกหน่อยครับ สังเกตป้ายไอ้สังเกตเอ่อไฟเยอะๆ
หลักกิโล อ๋อ
ถ้ากลางคืนนี่ต้องดูไฟเยอะๆฮะแหมแล้วก็ป้ายตีไดนาโมครับผมจะเห็นชัดที่สุดครับ ป้ายร้านผมไม่ค่อยเห็นนะฮะ เห็นแต่ป้ายตีครับนี่เลยครับผมซุกหัวเข้าไปเลยปรืดโอเคตรงนี้ก็ได้ครับจะได้ออกง่ายๆครับผลสรุปครับผลสรุปของลูกค้าอีกรอบครับเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับผม ก็ happy เลยครับ เพราะว่ามันมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เราก็อธิบายไม่ถูก ต้องต้องลองครับ ต้องลองผม
คุ้มกับค่าเงินที่จ่ายไปไหมครับ แต่ละ step ครับ
อ่า
ทุกบาททุกสตางค์ครับที่ผมแนะนำไป
เอาง่ายๆว่า อย่าไปคิดเรื่องเงินครับ มันมันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยเลย
โอ้โหสุดยอดครับ
ลองลองลองครับต้องลอง
ประทับใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ